ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Car Parking กันทุกคนด้วยนะครับ ก็หลังจากที่ไม่ได้เล่นนานครับ วันนี้ก็มาเคาะสนิมสักหน่อย ก็เห็นว่ามีอัปเดตเมืองหิมะมานะครับ ของผมก็ยังไม่มีมานะครับผม ก็เดี๋ยวลองไปเล่นดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงมั่งนะครับ หลังจากที่ไม่ได้เล่นมานาน ก็เล่นด่านไฮเวย์นะครับผม ไม่รู้ว่าแท้เปล่าครับ คน300กว่าคนก็ ตอนประมาณเที่ยงคืนครับ ก็เดี๋ยวมาดูว่าในเกมจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมั่งแค่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวลองเล่นดูก่อน รถมันแรงนะครับ แค่เกิดมาก็รถไหลเลยนะ ก็ไม่ต้องสงสัยนะครับ ว่าทำไมของผมไม่เหยียบคันเร่งนะครับ เพราะว่าคันเร่งผมเหยียบไม่ได้นะครับ ผมก็จะใช้เป็นการคานไปนะครับ ก็บิดเบ้ากุญแจเหมือนเดิมนะฮะ สูตรเดิมนะครับ รู้กัน แล้วคันนี้ผมก็ทำมาแล้วนะครับ หมกมาคันนี้ เดินหอบมาเลย เพราะฉะนั้นคันเร่งเราจะเหยียบในสนามเท่านั้นนะครับ เขตชุมชนแล้วก็ขับไม่เกิน60นะครับ เดี๋ยวชน มดตาย ก็ใกล้ถึงแล้วนะครับ อีกนิดนึง คลิปนี้ผมก็จะพยายามไม่ตัดนะ จะได้เห็นกันแบบเรียวๆไปเลย รถคันนี้ก็เป็นปากานี่ ผมยังไม่เคยเล่นนะครับ คันนี้ ก็เลยซื้อมาเล่นดูหน่อย แต่สูตรอะไรนี่ทำยากหมดเลยนะครับ รู้สึกจะทำยากค่าอะไรนี่หาแทบไม่เจอเลย เกมมันก็พัฒนาขึ้นนะครับ ลดสูตรโกงๆไปเยอะเลย สูตรที่ผมใช้คันนี้ครับ ก็จะเป็นสูตร สเต็ปเขาดาวนะครับ ก็คือเป็นรถบัคนั่นแหละฮะ รถบัคใช้สเต็ปเขาดาวนะครับ ก็คือ ความเร็วมันจะลดลงเรื่อยๆครับ แต่ว่าแต่ละเกียร์ผมก็จะใส่ค่าไว้นะครับ มันก็จะวิ่งแต่ละเกียร์ความเร็วต่างกันนะครับ ก็คือง่ายๆเป็นรถบัคที่สับเกียร์ครับ ใช่ เป็นสูตรบัคสับเกียร์ ผมเรียกว่าสเต็ปเขาดาวครับ จะปีใหม่ก็ต้องเขาดาว ถนนโล่งเลยหลังถนนไม่ค่อยมีคนนะครับ อาจจะมีแต่ว่าแวบไปแวบมาครับ ตัวตึงหลังถนนเยอะฮะ ผมก็กลัวๆอยู่เหมือนกัน ไม่รู้ว่าเราจะไปแรงสู้เขาได้ไหมนะครับ หลังจากที่ไม่ได้เล่นมานานนะ นี่แวบไปแวบมาอีกคนนึงครับ เอาเต้าหู้มาไปแล้ว ยังไม่ทันได้แข่งเลย ไปซะแล้ว รีบไปไหนเนี่ย ว่าจะแข่งกันสักหน่อย ก็เดี๋ยวมาดูรถกันหน่อยนะครับ ก็สวยดีนะครับ ก็แรงก็ความแรงก็ พอประมาณนะฮะ ไม่ได้จูนแบบแรงเวอร์ครับ แรงแบบเป็นศิลปะ ก็ถ้ามีรถไฟฟ้าแบบอย่างนี้จริงผมก็อยากจะแบบวิ่งอย่างนี้ในชีวิตจริงสักครั้งหนึ่งฮะแต่น่าจะตายก่อน ก็มีคนมาแล้วหนึ่งคนนะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะน่าจะมีเพื่อนเล่นละ ฝั่งนู้นก็มีคนดันกันอยู่2คนนะ อ้าวชิบหายไปคนหนึ่งละยังไม่ทันได้เล่นเลยเราจะเล่นกับใครวะเนี่ย ไปเลยดีกว่า เดี๋ยวเราไปหา2คนที่อยู่ท้ายถนนกันนะครับ เพื่อเราจะได้เล่นกับเขาหน่อย เนี่ยครับผมก็จะสับขึ้นเป็นเกียร์ๆไปนะครับมันก็จะเขาดาวความเร็วลงเรื่อยๆผมก็จะ ป้อนเกียร์เข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนสุดถนนนะฮะ อันนี้ผมก็จูนไว้ประมาณ เล่นทางตรงไฮเวย์ประมาณนี้ครับเล่นสนุกสนุกขับสนุกชิวๆครับ ชมนกชมไม้ฮะ กินบรรยากาศไป เมื่อกี้เหมือนอะไรแวบๆนะซ้ายมือไปกันแล้ว2คนนั้นไม่ทันนะฮะมาไม่ทัน ก็ เดี๋ยวเราก็ใส่กันเต็มระบบอีกทีนึงเช็คเครื่องก่อนนะฮะ ตอนนี้ก็ล้อกำลังร้อนเลย เครื่องกำลังเบิร์น เดี๋ยวผมจะใส่เต็มให้ดูอีกทีนึงนะครับว่าจะวิ่งได้ประมาณไหนนะครับแบบโล่งๆนะ ไปแล้ว นี่ครับออกตัวพุ่งมาเลยครับเกียร์3ก็ไม่อยากให้ออกแรงกว่านี้นะฮะเดี๋ยวจะเสียหลักแล้วก็ไปป้อนเกียร์กันเอานะ ผมชอบตรงที่ว่าการป้อนเกียร์เนี่ยมันทำให้รถเราควบคุมง่ายขึ้นนะแต่ถ้าบางคนก็อาจจะควบคุมไม่ได้เลยนะ เพราะแบบอาจจะเลี้ยวอยู่ขณะเปลี่ยนเกียร์อะไรเงี้ยคือต้องทรงตัวดีๆด้วยนะครับยางก็ต้องเต็ม 100% ไว้ตลอดนะ คือถ้ายาง 40-50 เนี่ยก็จะเริ่มดิบละพอรถมันแรงนะครับล้อมันจะฟรีทิ้ง รอบมันสูงนะฮะก็จะได้ประมาณนี้มามีคนเต็มเลยรอบนี้ เดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวผมจะ เล่นกับพวกเขาหน่อยนะฮะ อยากรู้ว่าใครตึงๆนะฮะ ก็อย่างคันสีน้ำเงินสีชมพูเนี่ย ก็น่าจะเอาเรื่องอยู่แต่ว่าสีเทาหน้าผมเนี่ยนะครับก็น่าจะตึงเลยแหละนิ่งๆเงี้ยน่าจะตึงนะฮะน่าจะหมกมา ผมก็บีบแตรทักเข้าไปนะฮะ ผมก็โดนทักกลับเนี่ยไม่รู้จะมีเรื่องปะเนี่ยไปแบบ หาเรื่องกับแก๊งหลังถนนเนี่ยผมจะโดนว่าก็ไม่รู้เนี่ยแต่ผมเกะกะขวางทางผมอะผมจะเทสรถอะ ผมจะเทสรถอะหลบไปที่ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่าใครจะแรงๆบ้างนะครับสำหรับยุคนี้นะ ยุคผมก็น่าจะหมดไปแล้วอันนี้ผมก็มาลองขับเล่นๆเคาะสนิมนะฮะสูตรก็ลองทำสูตรแบบ ด็อกแดกด็อกแดกไปนะฮะรถ ป่งเป่งนะฮะรถบ้าๆก็ต้องอยู่กับคนบ้าๆเท่านั้นนะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ก็ไม่ได้มาสอนสูตรนะครับแค่มาลองขับเล่นๆนะฮะสูตรอาจจะยังไม่ เปรียวเปล่านะฮะ ก็เล่นๆไปก่อนครับเพิ่งกลับมาเล่นครับ แค่ลองสูตรเห็นว่ามีหิมะน่าเล่นก็เลยลองเข้ามาเล่นดู ก็เดี๋ยวรอรถก่อนมีใครจะแข่งอีกไหมนะฮะ อุ๊ยอะไรแวบๆอะไรแวบๆเมื่อกี้ไอตัวแวบเนี่ยน่ากลัวเลยฮะผมตามหาเขาไม่เจอทีเอาไปแก ไอเต้าหู้สีทองเนี่ยนะครับ หาตัวเขาไม่เจอทีนะในสนามเมื่อกี้ก็มองไม่เห็นนะ เอาไปกันละตามรถเต้าหู้ไป แล้วก็ไปด้วยครับทิ้ง FD สีเทาไว้ ใครไม่รู้ อาจจะหมกหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ ผมก็แซงมาครับคันน้ำเงินคันสีชมพูนะฮะเขาน่าจะสเต็ปธรรมดาดันโลแบบปกตินะฮะ แต่ผมนี่ก็ วิ่งแบบป้อนเกียร์แล้วก็ ทดสอบความเร็วนะครับมันเป็นความเร็วที่ควบคุมได้นะครับผมชอบความเร็วประมาณนี้นะแต่ถามว่าทำแรงกว่านี้ได้ไหมมันก็ได้นะครับ อะไรแบบผ่านหน้าไปว่าเมื่อกี้ สีเทาๆนี่น่าจะเป็นไอซีวิคคันนั้นนะใช่ไหม ชัวร์เลยครับวาร์ปมาไงวะเนี่ย น่ากลัวนะครับหลังถนนเนี่ยจะมีแบบพวกตัวตึงแบบดักตบเด็กเยอะ ก็ถือว่าแรงนะแรงมากเลยนะครับ FD สีเทาเนี่ย โซคูล ออกตัวหลังเพื่อนเลยนะแต่ว่ามาถึงก่อนใครเลยเนี่ยไม่รู้วาร์ปมาปะเนี่ย นี่สีชมพูก็มาถึงก่อนนะครับ ถ้าเทียบกันแล้วก็สีชมพูมาถึงก่อน ส่วนสีน้ำเงินก็เพิ่งมาถึงนะ โอเคก็คลิปก็มีประมาณนี้นะครับก็ เดี๋ยวไว้ถ้ามีสูตรอะไรหรือว่าอัปเดตใหม่ๆผมก็อาจจะอยากกลับมาเล่นนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับก็ฝากติดตามกันเยอะๆด้วยนะครับสวัสดีครับ